มาน้องเพชรมาพี่กะ
ครับผม วันนี้พ่อใหญ่หานมาอำเภอโพชัยสวัสดีครับบ่าเพลงครับ
ครับสวัสดีครับ
ผู้บ่าวซื้ออย่างน้อในรูปรอดแท้เนี่ย
เพชร
เอ้ยเพชรหลานเพิ่นเอิ้นพ่อใหญ่มาหยังเกาะ
มาสอบรถแมคโครครับ
รถแมคโคร อาการมันโหลดนะพ่อใหญ่มาเห็น
การมันโหลด
โอ้ยเครื่องหนักจนดับเมื่อกี้ควนจนดับ
เครื่องหนัก โอ้ยเพิ่นเฮ็ดให้ดีขึ้นหลายว่าพอใจอยู่บัด
บัดนี้
เศร้าโหลดหลายเติบอยู่
เอาสมมุติว่าเบิ่งกันนะเอาคานมาเบิ่งกันนะอาจารย์ปัง
แต่ว่า คันแม่นสิผู้บ่โสสมมันผู้บ่มีเงินแหน่ก็บ่ซ่อมก็สิเฮ็ดงานไปได้อยู่บัดมันบ่หนักปานใดแล้ว
โอ้ใช้ทำนี่ก็ได้เยอะอ้ายแต่ว่าคัน เบาพื้นคันเจ้าบ่เฮ็ดหยังเลยนั่นให้เฮ็ดกาวนาอย่างเดียวก็ได้
โอ้
ตัวนี้คันเฮาบ่ทันเปลี่ยนนี่แต่ว่าผมมาเช็คว่าค่ามันลดลงมาจังซี่ให้เฮาเห็น
ครับครับ
ถามว่าคันบ่ทันเปลี่ยนได้บ่ได้ คันเฮาแต่ว่ากาวนาเจ้าต้องเฮ็ด
โอ้
ตัวนั้นมันสิมีผลกับเครื่องกับอันนี้เฮา
แม่นอยู่ผมก็อยากเห็นประหยัดน้ำมันโซล่าอยู่
โอ้ยประหยัดบาดคันจังซั่นบ่ประหยัด
ตอนนี้มันกินโซล่าแห้งครับอยู่
โอ้ยกินโหลด พอจะหันมาก็มาวัด pressure นี่แหละครับหัวหน้าเนี่ยเนาะนี่หัวหน้าวัดกันแล้ว
ครับ
สัญญาณ pilot เฮานี่ได้600แต่ control มือนี่บ่ค่อยดีปานใดเหลือเจ้าเครื่องนึง
ครับ
ได้อย่างละ3 pressure แรงดันสูงนี่ สบายเลย 4,000 ตัวเดิน 5,000 นี่เป๊ะบ่มีการตัวกันเข็มมันบ่ตัวเด้
ครับครับ ผมเข้าใจแล้วว่าจุดซ่อมมันมีสองจุดอยู่นี่
<laughs> เอื้อนมาเบิ่งน้ำกันตัวกันบ่ได้เด้
กับมันหน้ากับไอ้เต้า control นี่
ครับ ที่เราเบาลงคือเต้า control ถามว่าทำงานได้ไหมใน300ได้อยู่แต่มันบ่สมบูรณ์
ครับมันบ่ 100%เนาะ
ครับ แต่ว่าไอ้กาวนาปั๊มโซล่าเรานี่ มีปัญหาแล้วล่ะ สังเกตจาก นี่แหละจากน้ำมันหัวนี่แหละไอ้เอาง่ายๆซะ
ครับครับ
แสดงว่าหมอก็สิบ่เคยได้รับการบำรุงรักษาดอก
บ่ได้เฮ็ดหยังมันจักเทื่อ
นี่ครับกาวนาปั๊มโซล่าเนี่ยดีดไม่ค่อยสู้เท่าไหร่
ครับ
พอมันติดโหลดลงมานะมันคุมน้ำมันบ่ได้มันจะเฮ็ดให้เขาเปลืองน้ำมัน
ครับครับ
เปลืองมาอีก 20% ไอ้
โอ้
คันส่งนี่
ยมันก็ไปเฮ็ดงานหม่องอื่นมันก็
แทนที่จะเติม
เออ
จัก80 ลิตรเจ้าตรงนี้เติมประมาณ100ถึง110 ลิตร
ร้อยกว่าพุ่นละ
นี่มันจะเป็นจังซี่ชัดเจนเลยตัวนี้
โอ้จักจุดมันละบาดนี้
แต่ว่าระบบไอ้นั้นเรา คุมได้
ครับ
นี่วาล์วต่างๆทุกตัวนี่เป๊ะโอ้วาล์วดี
ครับ
สังเกตจากหยังสังเกตจาก pressure แรงดันสูงนั่นดิ
ครับ เช็คไข่ทุกโตเลยเนาะโอ้ย
โอ้ยเช็คหมดแล้วหมดขั้นเดียว
มันก็สุดอยู่กับนี่เด้อ
เอิ้นมาเบิ่งพร้อม คันจากตัวก็สิรอให้ไปซื้อข้าวมาสู้กิน <laughs> ซื้อข้าวมาสู้กินก็จะทำท่าตัวนั้นนี่ตัวนี้เสียแล้ว นี่ที่มาเจอก็พอดีตรงนี้เราอาจจะเข้าใจผิด
ครับ
เราคลายออกสุด มันจะดึงเครื่องนี่ไหนก็ดึงรถไม่ก็ต้องสุดบ่ได้คือกัน นี่
ดึงแล้วดึงเครื่องแล้ว
ตัวนี้ถ้าเอาง่ายๆถ้าขันเข้า มันจะเบาเครื่องเราเนาะอาการโหลดจะน้อยลง
ครับ
ไอ้ตัวนี้มันก็ใส่เต็มแม็กครับเจ้าของรถไอ้
เดี๋ยวเขาคนขับ
<laughs> คน มันเกินไป นี่ขนาดเอาออกสัก เมื่อกี้เราออกครึ่งรอบเนาะ
โอ้
ครึ่งรอบมันก็เบาลงได้แล้ว
โอ้เสียงนิ่มดี
คราวนี้
ควนบ่ควนหลาย ควนบ่หลายบาด
ควนบ่หลาย ถ้าเราจะไม่ติว่ามัน ถ้าเราทำตัวนั้นมาปุ๊บ อ้ายก็เอานี่ออกอีกครึ่งรอบ
ครับ
ทั้งนอกทั้งใน
ครับ
สิบ่มีควัน สิอึ้นอยู่บาด
อ๋อ
เออ จังได๋ก็อึ้น
จักแล้ว
เออ เฮาบ่ได้ลงทุนหลาย อันคอนโทรลมืออาจจะใส่เท่าก่อน จังได๋ก็จังว่า
ครับ ครับ
เนาะ เออ โอเค
แต่ว่ามันก็เปลี่ยนอันนี้ให้อีกนี่
เออ
ต้องได้เปลี่ยนละ มันออก
เปลี่ยนซะ มันบ่จักกี่บาท 3,000 กว่าบาทนี่แหละ
มันออกแฮงอยู่ ออก
มานี่มันนิ่มเด้บาดอ้าย รุ่นใหม่นี่เขาออกแบบมามันสินิ่ม สิบ่แข็ง โอ้ย เปลี่ยนใหม่ซะ มันได้ 200 หนึ่ง แม่นบ่ล่ะ เวลาฮ้อนเหลือ 100 หนึ่ง มันเปลืองน้ำมัน เปลืองน้ำมันตอนเฮาโยกเด้
เปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนอยู่
เฮาโยกสองเทื่อนี่อ้าย
พร้อมกันเลยล่ะ เฮ็ดพร้อมกัน
เออ เฮ็ดสองอันแล้วก็เฮ็ดกับว่าหน้าแค่นั้น ก็จบข่าวแล้ว <laughs> อยู่ผู้บ่าว โอเค ปิดเบรกกันตรงนี้เด้อบาดนี่
ครับ
เออ มีหยังก็โทรไปบาด มีไลน์มีเหลี่ยมนำกันแล้ว
ครับ
บ่ยากดอกเด้อผู้บ่าว
ครับ
ไลน์หาพ่อใหญ่ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับป๋า
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ